เจ๊เอา
แป๊บหนึ่ง
เจ๊ทำอะไรอะ
เงินกู้
ไอที่เอาไปเมื่อกี้ไม่ใช่เงินกู้นั่นเงินกูแล้วเจ๊เอามานี่ เจ๊วันนี้เจ๊เป็นอะไรวะดูเม่อเม่อลอยลอยยังไงก็ไม่รู้เนี่ยฮะ
เศรษฐกิจตอนนี้แย่จะตายห่าแล้วเนี่ยดูดิเข็นของมามีอะไรขายที่ไหนขายหมดแล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเหลือแต่รถเข็นอย่างเดียวแล้วเนี่ย
โอ้โหมันจะแย่อะไรขนาดนั้นเมื่อวานขายหมูเมื่อเช้าขายกระทะแล้วนี่ขายอะไรเนี่ย
ขายหมี
เฮ้
ขายหวี
เฮ้ขายรถเข็นใช่ไหม
แต่เนี่ยสบายแล้วกู้มาได้ห้าพันต่อชีวิตได้อีกหลายวันเลย
เจ๊ไอแอปกู้เงินเถื่อนพวกเนี้ยดอกเบี้ยมันแพงมากนะครับ
เสือกเสือก
กูหวังดีว่ากูเสือกอีก เฮ้ยเป็นไรเนี่ยเจ๊
มันแอบถ่ายรูปฉันนอนอาบน้ำแล้วส่งมาขู่บอกว่าถ้าฉันไม่จ่ายนะมันจะประจานลง Facebook ให้หมดเลย
ผมเพิ่งพูดไม่ทันขาดคำ มันไม่ได้แอบถ่ายอะไรเจ๊หรอกครับมันก็เอารูปจากในเครื่องเจ๊นั่นแหละมาข่มขู่เจ๊มาประจานเจ๊
เอ้าก็มันไม่มีทางเลือกนี่หว่า
ฟังไว้เลยนะครับเจ๊แล้วคนทางบ้านด้วย ตอนนี้แอปเงินกู้เถื่อนเนี่ยกำลังระบาดหนักมากครับ ถึงแม้เราจะได้เงินจากมันก็จริงนะฮะแต่สิ่งที่ตามมาหลังจากนั้นก็คือดอกเบี้ยแพงมหาโหดโดนคุกคามทั้งทางร่างกายและจิตใจถ้าเราไม่ทำตามที่มันบอกนะครับอาจจะโดนถึงขั้นโทรไปที่บริษัทประจานให้อับอายเสียทั้งงานเสียทั้งเพื่อนเสียทั้งแฟนแล้วถ้ามันมาคุกคามครอบครัวเราล่ะฮะ ใช่ครับ ถ้าไม่อยากใช้เงินกูแต่ว่าอยากใช้เงินกู้ก็อยากให้ใช้เงินกู้ที่ถูกกฎหมายครับโดยที่ได้รับการรับรองจากธนาคารแห่งประเทศไทย อย่างแอป Finnix F I N N I X
เฮ้ยแต่ฉันเป็นแม่ค้าสลิปเงินเดือนฉันไม่มี
ไม่ต้องใช้
คนค้ำอีกล่ะใครจะมาค้ำให้เป็นแม่ค้าธรรมดาแบบเนี้ย
ไม่ต้องใช้
งั้นยืมหมื่นหนึ่ง
ไม่ต้องใช้
อ่างพูดเองนะ
ทุย
ว่าแต่แล้วมันกู้ได้จริงปะเนี่ย
จริงสิครับสินเชื่อนาโนฟินิกติดปีกวงเงินสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทใครๆก็กู้ได้ครับแค่มีเพียงใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวแอปพลิเคชัน เอส ซี บี Easy แล้วก็บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ครับหรือว่าพร้อมเพย์ก็ได้ครับเท่านี้เองฮะวงเงินสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทรู้ผลไวภายใน สามสิบ นาทีดอกเบี้ยต่ำเลือกจ่ายขั้นต่ำจ่ายโปะหรือว่าผ่อนได้ตามกำลังครับแต่ถ้าอยากเพิ่มโอกาสในการสมัครผ่านสามารถอัปโหลด statement ได้เลยนะครับไม่ใช่แค่ไทยพาณิชย์นะฮะกรุงไทยกรุงศรีกสิกรออมสินทหารไทยก็ได้หมดเลยครับ และมันเป็นแอปพลิเคชันที่ถูกกฎหมายด้วยครับไม่ต้องมาเสี่ยงโดนคุกคามโดนตามตื้อโดนอะไรแบบนี้ฮะและสิ่งสุดท้ายที่สำคัญนะครับกู้เงินมาแล้วก็มาพัฒนาร้านให้ดีขึ้นจ่ายดอกเบี้ยแต่พอประมาณเอามาสร้างชีวิตให้ดีไม่ใช่เอาชีวิตเราไปทิ้งกับพวกดอกเบี้ยแล้วก็เงินกู้นอกระบบเออ เจ๊ครับ
อะไร
ไอ้รูปโป๊ที่มันส่งมาขู่อะอยู่ไหนขอดูที
ทะลึ่งทะลึ่งลามปามลามปามใช่เรื่องเนี่ยไปเลย
เดี๋ยวจัดให้สักหนึ่งทรมานดีไหมเนี่ย
ไปเลย